สปอยซีรีส์จีนเรื่องกุหลาบร้อยรักตอนที่ 13-14 แม่เรียกหานางเอกแต่ว่าเธอไม่ตอบเลย พอแม่โทรกลับไปก็ไม่รับสายทำให้แม่เป็นห่วงมาก ในวันรุ่งขึ้นนางเอกตื่นขึ้นมาด้วยความเพลีย และต้องตกใจที่แม่โทรมาหาเธอตั้ง8สาย และยังส่งข้อความมาหาเธอด้วย แม่ขอว่าไม่ว่ายังไงก็อย่าทำร้ายตัวเอง นางเอกกลับบ้านไปยอมรับผิดทำให้พ่อโมโหขึ้นเสียงใส่เพราะว่านางเอกโทรเสร็จแล้วหลับไป แต่แม่ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเพราะกังวลมาก ถ้าแม่เป็นอะไรไปแล้วก็พ่อจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ ซึ่งแม่บอกว่าแม่ไม่เป็นไร อย่าโมโห อย่าร้องไห้เลยนะ ในวันต่อมานางเอกมาหาประธานเจียง และขอรับผิดชอบโปรเจกต์การขายของการกุศลของหูเขอเจีย ซึ่งประธานเจียงไม่พอใจตั้งแต่ตอนนางเอกปฏิเสธไปครั้งที่แล้ว คราวนี้เอาความมั่นใจมาจากไหน และบอกว่าโปรเจกต์มันไม่อยู่รอเธอหรอกนะ งานไม่ได้เอาไว้รักษาบาดแผล และคนที่ขอเลิกก่อนก็คือคนที่เจ็บปวดที่สุด เพราะสะสมความผิดหวังเอาไว้ และต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ประธานเจียงมอบหมายโปรเจกต์ให้หานอิงไปแล้ว ถ้าอยากทำก็ไปช่วยหานอิงทำแล้วกัน จากนั้นนางเอกก็ไปหาน้องหูเขอเจีย ซึ่งวาดรูปได้สวยมากจริงๆ พอนางเอกกลับไปประชุม เธอก็ออกไอเดียว่าโปรเจกต์นี้เป็นงานการกุศล ถ้าต้องเอารายได้มาจ่ายค่าเช่าแกลเลอรี่ มันดูไม่คุ้มเท่าไหร่ นางเอกจึงเสนอให้ใช้พื้นที่ห้องโถงของบริษัทแทน และใช้พื้นที่ในออฟฟิศเพื่อขายภาพ ได้ทั้งจัดงาน ได้ทั้งโปรโมทบริษัท ซึ่งประธานเจียงก็เห็นด้วย พอทุกคนออกจากห้องประชุมไป ซูซูคอยดูนางเอกด้วยความเป็นห่วง และอาสาจะไปวิ่งเป็นเพื่อนถ้านางเอกอยากระบายอารมณ์ พอเลิกงานแล้วซูซูก็โทรหาเจิ้นหัว เขารีบร้อนออกมาเพื่อจะออกกำลังกายกับเธอ จนแม่คิดว่าต้องเป็นแฟนแน่ๆ ทั้งสองคนไปออกกำลังกายที่ยิมด้วยกัน ภาพตัดมาที่ประธานเจียง เธอมาดูการจัดแสดงภาพของหูเขอเจียที่บริษัท และยังมีภาพที่ห้องทำงานที่นางเอกเลือกมาให้ ซึ่งประธานเจียงถูกใจภาพ และแปะสติกเกอร์จองเอาไว้ ภาพตัดมาที่ยิม ซูซูถามนางเอกเรื่องหวงเจิ้นหัว ซึ่งเขาบอกว่าทุกวันนี้นางเอกกินข้าวเสร็จก็มุดเข้าห้องไปอ่านหนังสือจิตวิทยา ซึ่งเธอตั้งใจศึกษาเรื่องนี้มาก ซูซูเล่าว่าประธานเจียงเรียกซูซูเข้าไปเพื่อบอกว่าตอนนี้บริษัทจะสนับสนุนเด็กพิเศษ ซึ่งสำนักงานใหญ่เห็นด้วย และจะมอบเงินทุนให้ โดยให้ซูซูสอนนางเอกเข้าหาเจ้าหน้าที่รัฐ ภาพตัดกลับมาที่ยิม มีเรื่องที่ซูซูคิดว่านางเอกแปลกไป คือตอนนี้เธอเลิกเหล้าแล้ว ซึ่งหวงเจิ้นหัวเองก็พูดเหมือนกันในระหว่างงานปาร์ตี้ฉลองความสำเร็จนางเอกไม่ยอมดื่มเลย เธอเลือกโซดาขิงแทน แต่นั่นก็ทำให้เธอคิดถึงเอริกมากยิ่งขึ้นไปอีก ซูซูคอยสังเกตท่าทีของนางเอกอยู่ตลอด ซึ่งอยู่ๆนางเอกก็มีน้ำตา เพราะว่าคิดถึงความทรงจำอันสวยงามระหว่างเธอกับเอริก และซูซูบอกหวงเจิ้นหัวว่าให้ใส่ใจนางเอกให้มากๆเลยนะ หลังจากนั้นไม่นานนางเอกไปสอบเพื่อเรียนต่อปริญญาโท และลาออกจากชิงถิงเพื่อไปเรียนจิตวิทยา ซึ่งนางเอกบอกว่าอยากขยายความรู้และอยากเปิดโลกทัศน์ใหม่พอกลับมาบอกหวงเจิ้นหัวก็มีแต่ต่อต้านไม่อยากให้ไปเพราะต้องไปเรียนถึงเซี่ยงไฮ้นางเอกบอกว่าเธอจะดูแลตัวเองให้ดีและตอนนี้เธอก็มีความกล้าหาญมากพอที่จะรับความล้มเหลวถ้าไม่ได้งานที่ตัวเองต้องการประธานเจียงอวยพรให้เธอโชคดีและหวังว่าเราจะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันใหม่ส่วนพ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกสาวที่ต้องเดินทางไกล และไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่แม่ก็เป็นห่วงอยู่ดีแต่แม่ก็สนับสนุนเพราะนี่จะเป็นวิธีที่นางเอกจะสามารถรักษาแผลใจตัวเองได้จากนั้นนางเอกก็จัดเสื้อผ้าเตรียมตัวย้ายไประหว่างนั้นได้เห็นชุดราตรีสีเหลืองที่เธอใส่ในวันที่เจอเอริกครั้งแรกนางเอกก็เอาชุดนี้ไปด้วยจากนั้นเธอก็เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อรายงานตัวซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งมองเธออย่างไม่ละสายตาและยังอาสาขอช่วยเธอถือกระเป๋าด้วยนางเอกบอกว่าไม่เป็นไรเขาคนนั้นก็คือรุ่นพี่ที่มาเตรียมรับน้องและเขาก็มีรุ่นน้องมาติดพันชวนไปดูหนังแต่เขาปฏิเสธทันทีและแอบไปดูชื่อของนางเอกเวลาผ่านไปนางเอกส่งเมลมาหาซูซูเล่าเรื่องความเป็นอยู่ของเธอตอนนี้เธอเริ่มเรียนแล้วและก็หางานได้แล้วด้วยเธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านเบียร์เยอรมันเพราะว่าเธออยากสัมผัสถึงจิตใจผู้คนซึ่งเรียนปีหนึ่งนั้นไม่ยากมากเลยมีเวลาไปใช้ชีวิตบ้างส่วนฟางเซียวเหวินนั้นแอบมองนางเอกตอนที่เรียนและบังเอิญเห็นนางเอกตอนทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟด้วยเลยไปสมัครงานที่ร้านเดียวกับนางเอกซึ่งตอนที่นางเอกมารับออเดอร์เธอไม่คุ้นเคยกับสำเนียงเซี่ยงไฮ้เลยเขาเข้ามาช่วยสร้างความประทับใจแรกให้กับเธอภาพตัดมาที่เจิ้นหัวพอรู้ว่านางเอกทำงานไปเรียนไปก็ไม่อยากให้ทำงานเลยถ้าขาดเหลืออะไรเขาจะส่งเสียให้อยู่แล้วซึ่งตอนนี้พ่อกับแม่คิดถึงนางเอกมากจะให้เขาชวนซูซูไปหาเพราะว่านางเอกมีอะไรก็บอกกับซูซูเสมอจะได้เล่าให้กับพ่อแม่ฟังแต่เจิ้นหัวจับทางได้พ่อแม่อยากเจอซูซูเพราะคิดว่าเป็นแฟนเขาตั้งหากและเขาก็จะไม่ยอมพามาหรอกจากนั้นเขาก็ออกไปวิ่งกับซูซูและพยายามจะถามเรื่องนางเอกแต่ซูซูไม่ยอมพูดหรอกเขาเลยพูดอ้อมๆว่าพ่อกับแม่อยากให้ไปหาซูซูถามกลับว่าหวงเจิ้นหัวคุณชอบฉันเหรอส่วนนางเอกเห็นลูกค้าสั่งเยอะแล้วไม่ยอมทานเธอเลยนั่งด้วยและชิมอาหารดูซึ่งมันก็อร่อยดีนี่เธอเลยถามลูกค้าชอบฉันเหรอภาพตัดมาที่หวงเจิ้นหัวเขาตอบรับว่าเขาต้องชอบซูซูอยู่แล้วเพราะว่าเธอทั้งสวยทั้งเก่งน้องผมก็ชอบคุณเขาพูดไปก็สั่นไปจนซูซูถามแบบจริงจังอีกครั้งว่าชอบแบบที่เคยชอบแฟนเก่าหรือเปล่าเขารีบตอบว่าไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นศิษย์กับอาจารย์กันไงซูซูบอกว่าดีแล้วแต่เธอดูไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่แล้วก็รีบวิ่งออกไปโดยไม่รอเขาส่วนนางเอกนั่งคุยกับลูกค้าเธอบอกว่าเธอไม่ชอบคนสิ้นเปลืองแบบนี้นางเอกก็บอกว่าต่อไปไม่ต้องมาทำสิ้นเปลืองอาหารแบบนี้อีกนะจะได้ไม่เปลืองเวลาคุณด้วยซึ่งในตอนนั้นฟางเซียวเหวินก็แอบฟังอยู่ตลอดพอเลิกงานทุกคนแยกย้ายกันไปนางเอกกลับโดยรถเมล์ฟางเซียวเหวินเห็นคนขึ้นรถเมล์ตามนางเอกไปเขาจึงรีบขี่จักรยานตามรถเมล์นั้นไปถึงห้องพักของนางเอกพอเขาได้เห็นว่านางเอกปลอดภัยดีเขาก็โล่งใจในวันต่อมาเจิ้นหัวก็ขอแลกทริปไปต่างประเทศกับรุ่นน้องโดยเขาจะขอไปเยอรมนีแทนระหว่างที่นางเอกทำงานเจิ้นหัวก็โทรมาหาและบอกว่าเดือนหน้าจะไปเยอรมนีจะมีเวลาว่างไปปารีสและไปหาเอริกเพราะว่านางเอกอยากเคลียร์ใจกันแบบถอนรากถอนโคนเธอจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ซึ่งนางเอกก็ฝากเอากุญแจไปให้เอริกด้วยและกำชับว่าอย่าบอกเบอร์ที่เซี่ยงไฮ้ของเธอให้เขารู้ล่ะ ฟางเซียเหวินแอบมองนางเอกตลอดจนได้เห็นว่าเธอแอบไปร้องไห้ในวันต่อมาหวงเจิ้นหัวไปถึงปารีสและไปหาเอริกซึ่งเอริกกำลังเตรียมย้ายบ้านเพราะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วเงินเดือนเขาเยอะขึ้นแต่ตอนนี้เขาไม่มีใจจะหาแฟนเลยเอริกถามถึงนางเอกซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เคยปริปากถามถึงเลยด้วยซ้ำเจิ้นหัวก็เล่าว่าตอนนี้นางเอกไปเรียนต่อปริญญาโทสาขาจิตวิทยาแต่ก่อนหน้านี้นางเอกเป็นคนที่อยากทำอะไรก็จะทำให้ได้ซึ่งตอนนี้เธอก็ทำมันได้ดีแต่ตอนนี้เธอเปลี่ยนไปแล้วนะไม่ค่อยพูดจาเหมือนเคยหวงเจิ้นหัวขอร้องเอริกตรงๆว่าให้ยอมถอยเพื่อนางเอกซึ่งก็คือการกลับไปที่ปักกิ่งส่วนนางเอกตอนนี้มีกิจกรรมที่เธอทำเป็นประจำก็คือการว่ายน้ำเพื่อกำจัดความฟุ้งซ่านในหัวใจแต่พอเธอได้เห็นคนพอดรักกันเธอก็กลับไปนึกถึงความรักที่เคยหวานอีกครั้งส่วนเจิ้นหัวก็รับปากว่าถ้าเอริกยอมกลับปักกิ่งจะจัดการเรื่องนางเอกให้กลับมาคืนดีกันเพราะดูออกว่าลึกๆแล้วนางเอกก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ซึ่งเอริกมองเห็นอนาคตของเขาและสิ่งที่เขาทุ่มเทไปเพื่องานนี้จะสูญเปล่าเอริกถามกลับว่าถ้าเป็นพี่พี่จะยอมทิ้งอนาคตเพื่อผู้หญิงหรือเปล่าเจิ้นหัวนิ่งไปเพราะเขาเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเอริกยืนยันจะไม่ไปจากปารีสและถามว่าจะขอร้องให้นางเอกมาที่ปารีสแทนได้ไหมตอนนี้หวงเจิ้นหัวเข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่ายังไงเอริกก็ไม่ยอมแน่เขาเลยขอตัวกลับดีกว่าแต่ก่อนไปเขาก็ส่งพวงกุญแจที่นางเอกฝากมาให้กับเอริกจากนั้นหวงเจิ้นหัวก็บินไปเซี่ยงไฮ้เพื่อหานางเอกเขาไปสำรวจมหาวิทยาลัยของเธอนางเอกพาเขามาทานอาหารที่โรงอาหารด้วยกันเพื่อจะให้คนอื่นเข้าใจว่าเธอมีแฟนแล้วเขาเล่าเรื่องเอริกแต่นางเอกบอกว่าไม่ต้องพูดฉันไม่อยากฟังเธอระบายออกมาว่าพี่ดูออกใช่ไหมตอนที่คบกันเขาดูเห็นแก่ตัวแต่พอมองมาตอนนี้เขาก็ทำถูกแล้วล่ะที่เลือกอนาคตเราควรจะเห็นแก่ตัวควรรักตัวเองก่อนแล้วค่อยรักคนอื่นซึ่งมุมมองของเราสองคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเขาแสวงหาความสำเร็จส่วนฉันแสวงหาความรักปัญหาของเราคือต่างคนต่างมองความต้องการของตัวเองเป็นที่หนึ่งถ้ามองในมุมนี้ฉันก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันหวงเจิ้นหัวฟังแบบนี้ก็ชื่นชมที่นางเอกโตขึ้นมากแล้วนางเอกพูดต่อว่าฉันจะเป็นสาวโสดมั่นๆแบบซูซูพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลยถามว่าซูซูไม่อยากมีความรักเหรอนางเอกหันไปเตือนทันทีอย่าเห็นเพื่อนฉันเป็นพาสเตอร์ยานะเขาเลยแกล้งพูดว่างั้นเขาเป็นพาสเตอร์ยาให้แทนได้ไหมล่ะเพราะว่าซูซูเป็นคนดีเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นตรงไปตรงมานางเอกมองออกว่าหวงเจิ้นหัวชอบซูซูเข้าแล้วนางเอกบอกจะยอมช่วยแต่ต้องอยู่ต่ออีก2 วันนะไปดูนิทรรศการด้วยกันเพราะว่าซื้อตั๋วมาแล้ว2 ใบแล้วราคาก็แพงด้วยเพราะว่าเธอไม่มีเพื่อนที่นี่เลยซึ่งหวงเจิ้นหัวบอกว่าเราจะเด็ดเดี่ยวก็ได้นะแต่อย่าทิ้งตัวเองออกห่างจากเพื่อนและเขาต้องกลับไปปักกิ่งแล้วด้วยในคืนนั้นนางเอกจึงชวนเพื่อนเด็กเสิร์ฟไปดูด้วยกันแต่เพื่อนก็เกรงใจเพราะตั๋วมันแพงและยังไม่ใช่แนวที่ชอบด้วยนางเอกชวนทุกคนในร้านแต่กลับไม่มีใครยอมไปด้วยเลยจนในที่สุดเธอก็ไปชวนฟางเซียเวินเขาเอาค่าตั๋วจ่ายคืนให้นางเอกและยินดีจะไปด้วย ในวันต่อมาเธอก็มานิทรรศการและเพ้อว่าเห็นเอริกอยู่ที่นั่นจนฟางเซียเวินเข้ามาทักเธอครั้งนี้เป็นการมาชมนิทรรศการครั้งแรกของเขาและเขาไม่มีความรู้ด้านศิลปะหรือว่ารู้จักศิลปินเลยสักคนแต่เขาก็ตั้งใจจดโน้ตมาเพื่อเรียนรู้นางเอกมองสมุดโน้ตที่เขาถือเป็นของมหาวิทยาลัยที่เธอเรียนอยู่เลยทำให้เธอได้รู้ว่าเขาก็คือรุ่นพี่และเราเคยเจอกันวันประถมนิเทศด้วยเขาเรียนคณะวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นางเอกรีบเรียกเขาว่ารุ่นพี่และแนะนำว่าเธอเรียนสาขาจิตวิทยาซึ่งเขาเองก็รู้อยู่แล้วภาพตัดมาที่ซูซูแม่โทรเข้ามาหาเธอพอรับสายแล้วเธอกลับพูดแบบไม่พอใจเพราะว่าแม่จะขายบ้านที่พ่อยกให้เธอเธอฟังเสียงแม่และต้องเก็บน้ำตาเอาไว้ส่วนนางเอกก็เขียนมาหาซูซูเหมือนกันบอกว่าฉันเพิ่งเริ่มปรับตัวกับจังหวะชีวิตที่นี่ได้แล้วและเจอเพื่อนคนใหม่คนหนึ่งที่เหมือนกับซูซูมากมีระเบียบวินัยมีความอยากรู้และบางครั้งก็ย้ำคิดย้ำทำซึ่งเขาคนนั้นก็คือฟางเซียเวินนั่นเองหลังจากนั้นนางเอกก็ไปทำงานต่อที่ร้านเบียร์แต่เธอไม่ยอมเข้าไปเพราะว่าเก็บลูกแมวมาจากหลังมหาวิทยาลัยฟางเซียเวินช่วยทำนมพิเศษให้กับน้องแมวเพราะเขารู้ว่าถ้าหากว่าแมวกินนมวัวแล้วจะท้องอืดและอาสาช่วยเลี้ยงให้ก่อนนางเอกตั้งชื่อให้เจ้าแมวน้อยว่าติวติวฟางเซียเวินจริงจังกับการรับเลี้ยงลูกแมวมากจนเข้าไปขอลางานเพื่อไปเช่าห้องที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้เขาตะเวนไปทั่วจนมาถึงบ้านของป้าคนหนึ่งซึ่งคุณป้าจะให้เช่าเหมาทั้งชั้นแต่เขาจ่ายไม่ไหวซึ่งป้าก็ยอมให้เขาเช่าแค่ห้องเดียวก็ได้แต่ว่าต้องมัดจำล่วงหน้า6 เดือนนะเขาดีใจมากและรีบกลับมาหานางเอกเพื่อมาเอาแมวย้ายมาห้องใหม่นางเอกตามมาด้วยแต่เขาไม่บอกนางเอกว่านี่คือห้องที่เขาเช่ามาใหม่เขาโกหกว่าน้ำรั่วเลยไม่มีของอยู่ในห้องเลยซึ่งนางเอกก็ขอบคุณในน้ำใจของเขาและบอกว่าจะไม่รบกวนนานหรอกเพราะว่าเธอจะย้ายออกจากห้องพักมาเช่าข้างนอกเหมือนกันจากนั้นเขาก็มาส่งนางเอกที่รถเมล์และรีบกลับไปหาป้าคนนั้นบอกว่าเขาขอเช่าทั้งชั้นเลยป้าบอกว่าค่าเช่ามัน 1,500 เลยนะถึงค่าเช่าแพงเขาก็จะสู้ถึงขนาดเอาของมาเร่ขายเพื่อหาเงินไปจ่ายค่าห้องส่วนหวงเจิ้นหัวก็คอยรายงานซูซูเรื่องการออกกำลังกายของเขาตลอดแต่ซูซูกลับไม่ตอบเลยจนเขาตัดสินใจโทรกลับไปหาเธอเธอบอกว่าตอนนี้กลับมาที่บ้านเกิดเพราะว่ามีเรื่องนิดหน่อยหลังจากนั้นเขาก็กระวนกระวายใจคอยมองโทรศัพท์อยู่ตลอดจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจจะออกไปหาเธอส่วนซูซูเถียงอยู่กับแม่เพราะแม่มีสามีใหม่และซูซูก็เห็นว่ากินดีอยู่ดีมีชีวิตที่ดีกันนี่พ่อใหม่บอกต้องกินดีเพื่อจะได้ทำงานหาเงินมาใช้หนี้ที่ไปขับรถชนไงแม่ดุว่าพูดกับพ่อแบบนี้ได้ยังไงซึ่งเธอบอกว่าเขาไม่ใช่พ่อของเธอแม่จึงขู่ว่าถ้าไม่ยอมให้ขายบ้านนี้จริงๆน้องชายแกก็ต้องลาออกจากโรงเรียนไปทำงานซูซูดึงน้องชายให้ออกไปด้วยกันภาพตัดมาที่นางเอกตอนนี้เธอมาหาติวติวที่ห้องของฟางเซียเหวินเขาได้โอกาสก็บอกว่ามีห้องว่างอยู่นะและเหมือนมีคนมาดูห้องแล้วด้วยให้เธอรีบขึ้นไปดูห้องสภาพดีมากแถมราคาก็แค่800เองส่วนหวงเจิ้นหัวไปถึงเมืองที่ซูซูแล้วเขาส่งข้อความบอกว่าถึงคุณจะบอกว่าไม่ต้องมาแต่ผมคิดว่ายังไงคุณก็ควรมีคนข้างกายอยู่ดีตอนนี้เขาอยู่ที่โรงแรมเคอไหล ส่วนซูซูพาน้องชายที่ชื่อเสี่ยวเจีย ซึ่งเป็นลูกของสามีใหม่แม่มากินข้าว และถามว่าจำเรื่องนั้นได้ไหม น้องส่ายหัวและไม่ยอมสบตา เขาอ้อมแอมบอกว่า ตอนนั้นผมยังเด็ก ผมจำอะไรไม่ได้จริงๆ ซูซูเล่าว่า ตอนนั้นฉันก็ยังเด็กเหมือนกัน และไม่เข้าใจ แถมกลัวด้วย ตอนนี้ฉันอยากฟ้องร้องสามีใหม่ของแม่ แต่ว่าฉันไม่มีหลักฐาน วันนั้นบนประตูห้องน้ำมันมีช่องระบายที่ไม่เคยถอดออก และฉันก็รู้ว่านายแอบดูอยู่ในนั้น ฉันเห็นนาย น้องชายเลยยอมเปิดปากพูดว่าพ่อทำร้ายแม่ และทำร้ายผมจนเกือบตาย ผมกลัวมาก หลังจากนั้นซูซูโทรหาแม่ และบอกว่าหนูซื้อบ้านหลังนั้นไปแล้ว พรุ่งนี้จะโอนเงินให้ และบ้านนั้นก็ให้แม่กับเสี่ยวเจี้ยอยู่ ซึ่งแม่คิดถึงแต่เงินจึงถามว่าลูกแท้ๆคงไม่คิดค่าเช่าแม่ใช่ไหม และต่อไปยังจะให้เงินแม่อยู่หรือเปล่า ซูซูฟังแล้วก็ร้องไห้ จนเธอทนฟังต่อไปไม่ไหว หลังจากนั้นเธอก็ไปหาเจิ้นหัว หน้าตาเธอดูเมาไมายเธอประกบปากจูบกับเขาทันทีที่ได้เห็น เจิ้นหัวที่แอบรักเธออยู่แล้ว ทั้งสองคนจึงได้สานสัมพันธ์กันชั่วข้ามคืน แต่ในวันต่อมาซูซูก็หายออกไปจากห้อง เจิ้นหัวรีบโทรไปหา ซูซูอยู่ที่สถานีรถไฟเพื่อกลับปักกิ่ง เธอบอกว่าเรื่องเมื่อคืนนี้ให้คิดซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และไม่ต้องมารับผิดชอบเธอด้วย เจิ้นหัวบอก ถ้างั้นคุณก็มารับผิดชอบผมแทน เธอกดวางสาย ทิ้งให้เขาเคว้งคว้างอยู่คนเดียว ส่วนนางเอกโทรบอกแม่ว่าจะย้ายไปพักข้างนอกและจะเลี้ยงแมวด้วย แม่ไม่เห็นด้วยเลย เพราะการเลี้ยงแมวเป็นภาระ แล้ววันหยุดกลับบ้านจะทำยังไงกับแมวล่ะ ซึ่งนางเอกบอกว่าเธอยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย แม่โมโหมากวางสายไป ส่วนฟางเซียวเหวินก็มารอนางเอก ซูหลินเห็นเข้าก็คิดว่าเขามารอเธอซะอีก จนได้เห็นนางเอกหอบของลงมา ใครเห็นก็รู้ว่าฟางเซียวเหวินอยากจีบนางเอกแน่ๆ พอนางเอกไปถึงห้อง ฟางเซียวเหวินก็ช่วยจัดของให้เธอ เธอเลยเอาแจกันมอบให้เพื่อเป็นคำขอบคุณ ซึ่งฟางเซียวเหวินก็ดีใจมาก